สวัสดีครับพบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอสื่อสาระดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับทั้งตัวนักเรียนแล้วก็ในส่วนของผู้ที่สนใจในเนื้อหาของรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูกอล์ฟจะมานำเสนอในเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลย อารยธรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในอารยธรรมโรมัน อารยธรรมโรมันนะครับในเรื่องของการปกครองเนี่ยจะปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยการสืบสันตติวงศ์เริ่มจากออกุสตุสนะครับซึ่งเป็นต้นราชวงศ์ คนที่ดูเสมือนหนึ่งเป็นผู้ ฝังระบอบการปกครองก็คือ ออกเตเวียนคนนี้เป็นผู้ ริเริ่มในเรื่องของการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เลยซึ่งทำหน้าที่เป็นออกุสตุส ซึ่งมีความหมายว่าสูงสุดหรือผู้นำสูงสุดเอง ในยุคของออกุสตุสนี้นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นโรมัน Golden Age นะในสมัยของออกุสตุสเองที่ฐานะของจักรพรรดิได้รับการยกย่องเชิดชูขึ้นเป็นเจ้า และมีสิทธินะครับ ก็คือในเรื่องของ เอ่อเลือกรัชทายาทนะครับด้วยพระองค์เองด้วยนะว่าจะเลือกใครมาเป็นคนที่จะสืบทอด พระราชบัลลังก์ต่อไป นะครับแล้วก็ในสมัยออกุสตุสก็มีเหตุการณ์สำคัญอยู่หนึ่งเหตุการณ์ก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ย นะครับประสูติที่ นครเบลเลแฮมนะครับในมณฑลจูเดียของโรมันนี้เอง ในด้านเศรษฐกิจครับ จักรวรรดิโรมันเนี่ยนะฮะมีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมการผลิตด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมรวมทั้งการค้ากับดินแดนภายในและภายนอกของจักรวรรดิ นะมันจะไปพูดถึงมันจะส่งเสริมในเรื่องของการค้าด้วยเดี๋ยวพูดในเรื่องต่อไปนะครับ ด้านการเกษตรครับชาวโรมันในแหลมอิตาลี นะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักแล้วก็พึ่งการผลิตภายในดินแดนของตนเอง ต่อมาเมื่อจักรวรรดิโรมันนะครับขยายอำนาจออกไปครอบครองดินแดนอื่นๆหลายดินแดนเลยทีเดียว นะครับ จึง ในเรื่องของการเพาะปลูก นะครับในเรื่องของข้าวเนี่ย นะครับมันมันลดลงนะครับเนื่องจากว่ารัฐนะส่งเสริมให้ดินแดนอื่นๆนะครับเข้ามามีบทบาทในการปลูกข้าวในแหลมอิตาลี โดยวิธีการปฏิรูปที่ดิน นะครับดินแดนที่ปลูกข้าวส่วนใหญ่ของ โรมันนี้ก็จะอยู่ในแคว้นกอล เรื่องต่อไปคือเรื่องการค้าครับ การค้าของโรมันเนี่ยถือว่าจะรุ่งเรืองมากที่สุดเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าขนาดของดินแดนที่กว้างใหญ่ แล้วก็จำนวนประชากรซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ สามารถรับอรองรับหรือสามารถรับรองในส่วนของสินค้าจำนวนมากได้ นะครับ นอกจากนี้ยังมีการเก็บภาษีที่อัตราต่ำมาก แล้วก็ใช้สกุลเงินเดียวกันทั่วจักรวรรดิเลย นะครับ ประกอบไปด้วยในเรื่องของการคมนาคมขนส่งทั้งทางบก นะครับ เนื่องจากว่าทางโรมันเนี่ยเขามีการทำถนนทำสะพานนะครับที่ติดต่อเชื่อมโยงกันในดินแดนได้อย่างสะดวก ในเรื่องของอุตสาหกรรมครับ ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยทางด้านการค้าของ อาณาจักรโรมันนะครับ ส่งเสริมให้มีการผลิตอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวาง ดินแดนที่ประกอบอุตสาหกรรมสำคัญก็ได้แก่แหลมอิตาลีนะครับ สเปน แคว้นกอลนะครับ ซึ่งผลิตสินค้าที่ประเภทอ่าเป็นในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาสิ่งทออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อุตสาหกรรมในเขตจักรวรรดิโรมันส่วนใหญ่นี้เป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ ที่ใช้แรงงานคนเป็นหลัก ด้านสังคมครับ จักรวรรดิโรมันนะครับมีความเจริญด้านสังคมมากนะสำคัญในเรื่องของที่สำคัญเลยนะก็คือในเรื่องของภาษา การศึกษาวรรณกรรม นะครับ การ ก่อสร้างแล้วก็สถาปัตยกรรมวิทยาการต่างๆ และวิถีชีวิตของชาวโรมัน ส่วนภาษานะครับของชาวโรมันก็ใช้ภาษาละติน นะครับ ก็คือพัฒนาภาษาละตินจากพยัญชนะของชาวกรีกที่พวกอีทรัสกันนะครับหรืออีทรัสคันนำมาใช้ในแหลมอิตาลี ภาษาละตินมีพยัญชนะอยู่ ยี่สิบสาม ตัว ใช้กันแพร่หลายใน มหาวิทยาลัยของยุโรปในสมัยกลาง แล้วก็เป็นภาษาทางราชการของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกด้วยนะครับ การศึกษาครับก็จะให้ประชาชนหรือเยาวชนหรือเด็กๆเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนในระดับประถมได้ตั้งแต่เมื่อตอนอายุ เจ็ด ปีเลยนะครับ แล้วก็เสียไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาก็จะเริ่มเรียนตอน สิบสาม ปี นะครับ วิชาที่เยาวชนโรมันต้องศึกษาก็ได้แก่ภาษาละติน เลขคณิต แล้วก็ดนตรี นะผู้ที่ต้องการศึกษาวิทยาการเฉพาะด้านจะต้องเดินทางออกไปศึกษายังเมืองอื่นๆ ซึ่ง กรุงเอเธนเนี่ยก็จะสอนในเรื่องของ ปรัชญานะครับหรือทฤษฎีการเมืองอะไรประมาณนี้ เพราะเนื่องจากว่า มีนักปรัชญาอยู่ สี่ ท่านนะครับ ก็พวกเฮโรโดตุสนะครับอริสโตเติลโซคราติส เพลโตอะไรอย่างนี้นะครับ นครรัฐอเล็กซานเดรียนะครับจะสอนในเรื่องของวิชาการแพทย์นะครับ ส่วนกรุงโรมนี่จะเปิดสอนในวิชากฎหมายคณิตศาสตร์และก็วิศวกรรมศาสตร์เท่านั้นนะครับ วรรณกรรมครับโรมันก็จะมี อิทธิพลด้านวรรณกรรมซึ่งได้รับมาจากกรีก ประกอบกับได้รับการส่งเสริมนะครับจากจักรพรรดิโรมันจึงมีผลงานด้านวรรณกรรมจำนวนมากทั้งบทกวี ร้อยแก้ว นะครับแล้วก็มี การนำเอาวรรณกรรมของกรีกนะครับมาเขียนเป็นภาษาละตินเพื่อเผยแพร่ในหมู่บ้านของชาว โรมัน และยังมีผลงานด้านประวัติศาสตร์นะครับนักประวัติศาสตร์โรมันที่มีชื่อเสียงก็คือแทซิอุส นะซึ่งวิพากษ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยของชาวโรมัน ส่วนกวีที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของโรมันก็คือ ซิเซโรนะครับมีผลงานจำนวนมากในเรื่องถึงของการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง มรดกที่สำคัญของโรมันนะครับก็พูดถึงถนนโรมันเลยครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่ทำให้การค้านะครับและเศรษฐกิจของโรมันเจริญรุ่งเรืองมากนะครับซึ่งถนนนี่จะสร้างโดยหินศิลานะครับนำมาทับถมกันนะครับแล้วก็ รองรับน้ำหนักของรถม้าได้นะซึ่งจะไม่มีติดลมไม่มีอะไรเลยคือเดินทางได้สะดวกนะครับแล้วก็มีท่อส่งน้ำครับนี่คือระบบชลประทานเลยนะครับ และประตูชัย กองกำลังนะครับเขาจะเรียกว่ากองกำลังทหารฝรั่งนะครับเป็นกองกำลังรบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในยุโรปนะครับทหารเมื่อออกรบก็จะได้รับค่าจ้าง นะเมื่อพักรบกลับบ้านก็จะประกอบอาชีพดั้งเดิมนะครับทำอะไรก็ทำตามนั้นแต่ว่าถ้าตอนรบแล้วก็คือที่สุดของที่สุดนะครับ โคลอสเซียมนี้ก็คือเป็น อัฒจันทร์กีฬานะครับหรือว่าสนามกีฬาที่มีผู้ชมสามารถนั่งดูล้อมรอบได้เลยนะครับซึ่ง เป็นในเรื่องของ การแข่งขันกีฬาที่เป็นการต่อสู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของทาสหรือพวก gladiator นะครับหรือว่านักรบนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นลานประหารนักนักโทษด้วยเพราะเนื่องจากว่า โคลอสเซียมเนี่ยถ้าสมมติจะประหารนักโทษเขาจะให้นักโทษเข้าไปอยู่ในโคลอสเซียมนะครับในสนามแข่งขันแล้วก็จะปล่อยสิงโตเข้ามาสู้กับนักโทษ นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขัน หรือเป็นการประหารชีวิตก็ได้และอีกทั้งยังเป็นในเรื่องของการแข่งขันม้าศึกอีกด้วยนะครับ เมื่อพระจักรพรรดินะครับคอนสแตนตินนะครับนะก็ย้ายเมืองไปสร้างเมืองหลวงทางฝั่งตะวันออกนะครับก็คือ กรุงคอนสแตนติโนเปิลนั่นเอง นะครับก็ได้ก่อให้เกิดความรู้สึกแตกแยกระหว่างสองฝั่งนะครับก็คือจักรวรรดิตะวันตก นะครับ ก็คือพวกอารยชนเยอรมันก็เลยล้มล้างไปตั้งแต่ปีคศสี่เจ็ดหก ขณะที่ จักรวรรดิทางตะวันออกนะครับก็มีอายุยาวมาจนถึงสมัยที่พวกเติร์กนะครับรุกรานในปีคศนะครับหนึ่งสี่ห้าสามพวกเติร์กก็คือเป็นพวกตุรกีนะครับเขาจะเรียกว่ากลุ่มเติร์กนั่นเอง สาเหตุที่เสื่อมนะครับของอาณาจักรโรมันก็คือ ใน หลังปีคศนะครับหนึ่งแปด ศูนย์นะครับไม่มีกำหนดการสืบตำแหน่งไว้ในรัฐธรรมนูญ ทำให้ เกิดการแย่งอำนาจในหมู่นายพล สองครับ การถูกโจมตีจากศัตรูภายนอกครับและเกิดรัฐอิสระขึ้นตามชายแดนที่ถูกควบคุม นะครับ แล้วก็ชายแดนก็มีการคุกคามด้วย สามครับดินแดนแทบทั้งจักรวรรดินะครับตกอยู่ในเงื้อมมือของชนชั้นสูงส่วนน้อยเท่านั้น ส่วนชาวนาที่สิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ยกลายเป็นโคโนรุสนะครับ หรือโคโรนัสนั่นเองซึ่ง จะได้รับที่ดินชิ้นหนึ่งจากเจ้าของที่ดินเพื่อทำการเกษตรหรือทำการเพาะปลูกโดยเสรีแต่จะต้องชดใช้ นะครับให้กับเจ้าของที่ดินด้วยแรงงานของตน เมื่อนานวันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพกายเป็นทาสนะครับหรือว่าเซอร์ดอม จากนั้นครับสาเหตุที่สำคัญในการเสื่อมของจักรวรรดิโรมันก็คือสงครามกลางเมืองครับทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบการค้านั่นเองครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า